ถึงแล้วครับ นี่กับน้องภูมิอะอันนี้เอาดินอะไรเนี่ยเขาเรียกดินอะไรอ่านให้ฟังหน่อยดิ ดินล้วน ล้วน นาราวิทย์
ก็ข้างบน
ดินผสมพร้อมปลูก
เนี่ย
8 ถุง 100นะครับ วันนี้ ขนขึ้นขนขึ้นเลย8 ถุง ขนขึ้นโอ้โหเด็กๆมาแล้วครับขนขึ้นเลยครับ8 ถุง 100แล้วฮะ เอาวางไว้นั่นละวางไว้นั่นละวางไว้ใกล้ๆกันนั่นแหละมันสูงมาก ใส่รองเท้าดิภูมิมันจะเหยียบก้อนหิน โอ้โหเห็นไหมฮะ โฟกัสนะครับ โฟกัสสวนฝรั่งโฟกัสนะครับ สวนมะนาวคุณภูมินะครับ สองสวน <laughs> นะครับสุดยอด อะไรครับ นี่ฮะอันนี้ก็ เรามีกาบมะพร้าวนะครับเราจะใส่ต้นไม้นะฮะใส่กระถางกันน้ำ ครบ8ยังครับครบ8ยังดูด้วย แล้วพี่ก็เช็คเดี๋ยวหมดยังครบยังครบ8ยัง ไปเอาถังซีมเงินอีกไป นั่นน่ะถุงซีมเงินนั่นน่ะ เอาดินไส้เดือนน่ะเอาไส้เดือนน่ะหรือมา8 8นะครับโอ้โหแข็งแรงครับตรงนี้สุดยอดเลยครับ สู้ตายไหมสู้ตายไหมวันนี้ โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอด ครบ8ยัง สุดยอดครับสุดยอดครับลูกชายร้านชายเก่งๆเลย
หิวน้ำ หิวน้ำป่ะตัว
โอเคครับ